สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไมน์ตูรินนะครับโอเควันนี้ผม มาเซอร์ไพรส์แม่นะครับวันเกิดแม่ครบสี่สิบสามปี สำหรับผมนี่ก็ไม่เคยถามให้แม่นะครับแต่วันนี้ผมถามให้แม่ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ชวนเพื่อนทุกคน ไปดูกันนะครับว่าแม่จะตื่นเต้นหรือเปล่าและจะร้องไห้หรือเปล่านะครับโอเคไปไปดูกัน นี่นะครับ
Ừ,
เค้กของแม่ซื้อมาเมื่อวานนี่สีชมพู แต่มันไม่ใหญ่นะครับแต่มาประมาณนี้ก็พอดีนี่แหละโอเคเดี๋ยวไปจุดเทียนก่อนนะครับมามาดู
nhỏ đấy.
นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าแม่จะร้องไห้หรือเปล่านะครับ อ่ะเราไปจุดเทียนก่อน
Nhỏ cũng chạy nhỏ tốt.
เล็ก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 
À quên. Bạn đâu quên đấy.
เออหลักเนี่ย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 มาขโมย
Sao? Sao?
ไม่ได้
À
ไปไปเซอร์ไพรส์แม่ที่ห้องแม่ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวไปเปิดประตูเซอร์ไพรส์แม่ไป
อย่าหันหรอไปละ
เอาไปไหนเนี่ย
ว่าไอ้เนาะอินในสมบัติอ่ะ
มามามา
นั่นไม่ขาดนะไม่ใช่ไหม ปกติกาเลยกานี่เด่นทอด แกในซัมเบิลไม่ใช่ซัมเบิล นี่ ไอ้บางงานเมื่อกี้ได้ว่าอยู่ไหน นี่ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยจับดอกไม้
เลิกมีวะ
โอเคครับ
เยอะ
ไป
เหรอ เนี่ย
โอ้เลย เลยอ่ะชิม
อ๋อ เนี่ย
โอ้ เหรอ
อ๋อเนี่ย
เยอะ เยอะ ระยะระยะ บอกเลยก็ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวแม่แต่งแต่งตัวกัน มานี่เข้ามา ร้อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ตาหงายตาหงาย
โอเค ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ ถอดถอดถอดทิ้ง
จ่อยหมู เจ้าเลยต่อ
เอาไปเอานั่นนะไม่ยาบึ้งเนี่ย ข้าวนี่โม่เอาอันนี้ อันนี้มอบให้แม่นะครับ ดอกไม้ แล้วก็มีกระเช้าด้วยกระเช้ามากระเช้า
คอยนะค่ะเนาะ
อันนี้นะครับมีกระเช้าด้วยครับ
คอยคอยแกะได้เลยค่ะ
นี่ดอกเค้ก นี่นะครับ
anh nhà đi cho cùng anh nhà đi cho cùng à chiêu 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 chiêu
ยอดบางงาน
ไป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 
จะจอดได้เลยนี่จอดได้
ไอ้แกยิงคอยเด็ก
มานี่
ตอนนี้ก็ได้ตอนตอนตอน
อ่า นั่นล้างตาปามเนี่ย
ตอนบอก
ตาปามปามเอา
ยอดบางงานมานี่ ยอดเบิ่งเยอะ
nha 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 bờ
มานี่เข้ามา ไปวะ
Ô này là một tẹn.
มาโตเลยค่ะ
Ô mau cậu này.
Lại anh mơ cho tao mà cô mình chờ bây giờ.
<laughs>
โอเค เออเนี่ยนี่แหละมันจะได้ไฮโซสักนิดนึง
Chị
ก็ใช่
thôi thì chị
อ่ะ
thôi
เอาผ้า
tôi thấy
เอาไปนะอ่ะ
Ờ
ได้เตากี่ปีก็เฉียงวะฮะ
Phải giờ không phải giờ Bây giờ mới có
ตีกับมังไป
Sao Nói nhá.
ไม่ปั๊มให้นะครับ
ไปยืนกับโลกเขาเลย
ไม่ต้องขอก็ได้เรื่องรอ
Ừ Hao hô à.
เอ๊ะ
ให้อ่ะไป
Hamo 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 hamo
เรื่องนี้มายังไม่ได้ครับ
Hamo cái tí xíu chứ hamo đây. Lên tí xíu chứ.
ให้มา
Hamo lên tí xíu lên.
ไอ้ตอง
Ừ, vậy có ai không hả?
ฮะฮะในเฮ้ยเละกันหมด
มืดไหมไม่มืดนะ
Hai ba nhà chồng hai ba.
อ่า
Nói này.
ไล่ไล่เนี่ยไล่มานี่มานี่
ได้เลย
Ừ.
อยากไล่เนี่ย
Không có đâu à.
มันเป็น
Lại lại ta cái đem đi.
มันเป็นรสรสนม
Không đâu.
โอเค
Ok.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย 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 บาย.